สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในสรุปหวยในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะก็เข้าไปในที่ใน 9 เนี่ยรูด 9 ตัวเดียวนี่เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับก็เจาะเข้า 97 นะครับตรงๆเลยนะเน้นๆเลยนะสำหรับ FC ตัวยงที่ได้ไปในชุดน้อยๆนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็นะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันในงวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็ขอให้ถูกอีกนะครับเข้าอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปดูนะฮะก็มาดูในสถิติเลขที่ออกบนก่อนนะครับซึ่งนั่นแหละนะครับสำหรับในล่าสุดนะบนออกไปในที่ใน 95 นะออกบ่อยนะออกอีกแล้ว 95 นะครับก็รู้สึกว่าจะเพิ่งออกไปเองนะฮะ 95 นี่ 209795 209795 นะครับเนี่ยผมให้ไป 9 เด่น 9 เด่น 6 นะในตำแหน่งตรงเนี้ยมักมาเลขเด่นนะก็มาจริงๆด้วยนะครับหลังๆนี้ไม่ค่อยออกเลขเดิมเลยนะ เนี่ยอาจจะเอาที่มันออกไปแล้วเป็นเลขดับก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน 3 3 5 7 9 5 ถัดมาเป็น 0 6 2 0 1 1 นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน 5 7 7 0 9 5 ก็อาจจะลองนำสถิติ ที่ออกเนี่ยนะครับนำไปจับก็ได้เนาะเนี่ยเลขออกเหมือนกันนี่แหละมันก็ออกคล้ายๆกันนั่นแหละนะแค่มันสลับตำแหน่งกันเฉยๆนี่ฮะ ก่อนหน้านี้เป็น 7 5 6 8 9 5ถัดมาเป็น 8 1 0 3 1 8ในตำแหน่งตรงนี้แหละที่ เข้าดีนะครับเนี่ย ล่าสุดก็ 0 กับ 3 นะลองดูว่ามันจะเข้าอีกไหมนะครับไปในก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ 2 8 9 6 9 5นี่ 9 6 9 5 ล่าสุดนี่ 9 7 9 5 นะครับ 9 บน 9 ล่างนะมันจะออกเหมือนกันกับในช่วงนี้ไหมนะครับถัดมาเป็น 7 1 5 7 2 0จะออก 5 7 2 0ไหมถ้าออกไม่เหมือนกันก็อาจจะสลับตำแหน่งกันเป็น 52 หรือ 50 หรือ 72 70 หรือ 1715 1210 เนี่ย แน่นอนนะแล้วจะสลับกันอยู่ที่ตรงนี้แหละ แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน 6 6 0 2 9 5 ถัดมานะฮะก็จะเป็นในที่ใน 1 7 1 6 05 นะครับ นั่นแหละนะฮะก็จะเป็นนะครับในสถิติที่ออก 95 บนนะฮะถ้าได้ดูตาม เลขในตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน 0 0 แล้วก็ 3 เด่น 0 เด่น 3 นะฮะในตำแหน่งตรงนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับครั้งก่อนก็ 9 กับ 6 ถ้ามาจับคู่9 6 5 2 1 0 1 9ก็เป็นเลขใกล้เคียงเนาะ96 มา 95 97 25 มา 26 10 มา 19 เนาะล่าสุดก็ 30 มันจะเป็น 04 ก็ได้นะล่าสุดอาจจะเป็น 04 หรือ 02 หรือ 13 หรือ 93 ก็ได้เนาะเนี่ย นะถ้า 0 กับ 3 มานะครับเนาะ เดี๋ยวใครชอบก็ 04 02 13 93 ก็ได้นะครับอาจจะไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปเนาะ ชุดสรุปก็ไปดูกันได้นะครับว่าจะได้นะครับในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนสำหรับในชุดสรุปนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับในสถิติเลขที่ออกกันไปแล้วนะครับและก็ในสูตร2ตัวและก็สูตร3ตัวนะครับหลากหลายสูตรนะไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนหลายสูตรเหลือเกินนะครับจับไม่ถูกมาดูกันนะฮะมาดูในชุดสรุปผมก็ได้นำจากในหลายๆสูตรแหละมารวบรวมกันในชุดสรุปคัดเน้นๆมาให้แล้วนะครับเราสลับในหวยลาวพัฒนาย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้นะฮะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้สำหรับในวันที่18วันจันทร์นะครับวันที่20นะฮะวันพุธที่20สิงหานะครับเนาะ20แล้วนะครับวันนี้นะฮะจะให้เด่นไปก็จะเป็นในที่เด่น3 0 1 7จะตัดไปตัวหนึ่งก็เสียดายนะครับเนาะจัดไปตัวตัดไปกลัวมันจะมาออกนะครับแต่ก็สำหรับ FC ตัวยงผมฟันตัวเดียวนะในงวดที่แล้วให้9ตัวเดียวเด้งๆเลยนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในที่ในเลขเด่นนะครับจับคู่มีตัวไหนเลขไหนกันบ้างนะครับก็ชุดเด่นก็จะเป็นในที่ใน02 04 08 09 03 และก็06นะครับ ก็หรือชอบในเด่น0นะฮะก็อาจจะติดไว้แค่ในชุดที่มี0ก็ได้นะฮะหรือชอบ0ก็ในวันนี้ก็อาจจะเน้นไว้แค่6ชุดนี้6คู่นี้ก็ได้ ก็คิดว่าหลัก0เนี่ย0เนี่ยน่าจะมาในหลัก10นะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้ตรงๆเลยก็ได้นะสำหรับใครที่งบน้อยทุนน้อยนะครับเนาะเน้นๆไปเลยนะครับ0นะครับส่วนในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน14 17 18 19 12 และก็ 15 นะครับสำหรับในชุดในเด่น 1 ก็หวังว่า 1 จะมาแล้วกันนะถ้า 1 จะมาถ้า 1 จะออกก็ขอให้มีอยู่ในนะครับ6ชุด 6 คู่นี้แล้วกันนะครับขอให้ออกตรงๆเข้าตรงๆเฮงๆปังๆแล้วกันนะสำหรับในวันพุธนี้นะครับส่วนในที่ในตัวกันนี่ก็จะกันไว้นะครับในที่ในนะครับ7 กับ 3 แล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะก็สำหรับท่านไหนนะครับที่โชคดีถูกหวยแล้วนะครับก็อยากจะร่วมบุญนะครับนี่แหละกับโรงพยาบาลบ้านเกิดจังหวัดเกิดผมนะครับเนาะอ่ะทำบุญกับโรงพยาบาลเนาะนะครับนี่เลยนะสแกนเข้าไปเลยนะก็ร่วมบุญนะคนละเล็กคนละน้อยนะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะใครที่ได้ร่วมบุญในงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยลาวนะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะสำหรับในงวดวันนี้นะครับในตัวกันนะฮะก็จะเป็นในที่ใน 79 72 76 23 63 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 83 สี่ให้63อีกนะครับเนาะ <laughs> เนาะจะเด้งเด้งเด้งอีกบ่แต่มันเป็น63สิมาผมงวดนี้นะครับเนาะอาจจะออกเหมือนหวยไทยก็ได้นะในงวดที่แล้วก็เกือบออก เกือบออกเหมือนหวยไทยเนาะ65มา95เนาะ รอบนี้อาจจะพลิกกับหัวมา65ก็ได้นะครับ3ตัว3ตัวเป็น602 319และก็723นะครับ3ตัว3ชุดเนาะก็ติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูก3ตัวก็ได้นะครับสำหรับในล่าสุดนะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่712504แล้วก็936นะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกตรงๆเข้าตรงๆทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ไปดูในล่างนะก็อาจจะลองมาเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับในสถิติเลขที่ออกล่างหวยลาวแล้วกันนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูสรุปหวยกันไปแล้วนะครับนั่นแหละถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับซึ่งถ้าเอาในสถิตินะครับในที่ใน ล่างนะครับเนาะมาจับกันกับในตรงเนี้ยนะครับในงวดที่แล้วเนี่ย ให้ไป9กับ6 7 8 0นะเนี่ยมา9 9 7นี่แหละสถิติเอาทั้ง2สถิติมาจับกันนะครับอ่ะสำหรับในตรงนี้ก็จะเป็นในสถิติเลขที่ออกในที่ในล่างนะครับออกน้อยมากเลยนะฮะสำหรับในล่างออก97นะส่วนมากจะออกในที่ใน79เยอะนะฮะเนาะ ก่อนในล่าสุดนะฮะล่างออกไปที่ใน97นะครับ2 0 97 95 นะครับ ก็จะมาดูในสถิตินะครับเลขที่ออก97ในที่ในล่างนะฮะที่ออก97ตรงๆนะครับเนาะก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน1 1 4 9 7 6 7ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน3 8 5 3 1 9นะครับ แต่ก็หลังๆนี่มันไม่ค่อยออกเหมือนกันเลยเนาะนะครับเนี่ย อาจจะเอาเป็นเลขดับก็ได้นะเนี่ยแบบเนี้ยมันไม่ค่อยออกเลขเดิมมาสักพักแล้วหลายงวดแล้วนะครับเนาะช่วงล่าสุดเนี้ย นะครับก็ หมดแล้วนะครับเนาะอีกช่วงหนึ่งนะครับก็เป็น4 2 9 7 4 9นะครับแล้วก็8 3 7 8 4 7นะฮะนี่ ออกแค่นี้นะครับ ก็จนไปถึงเลขที่ออก4ตัวนะแต่ก่อนหวยลาวออก4ตัวนะครับเนาะแล้วก็มาออก6ตัวนี่แหละมีแค่2-3ช่วงกับล่าสุดเนี่ยที่ออก97ตรงๆล่างนะครับเนาะอันนี้9บน9ล่าง ออกมา78 47ซึ่งถ้าไปเทียบกันดูนะฮะกับในเมื่อกี้นี่ที่ก่อนหน้านี้ต้นคลิปนี่ให้ดูไปก็จะเป็นในที่ใน9บน9ล่างเหมือนกันนะฮะ95 96 95 9บน9ล่างออกมา5720 78 47หรือว่า จะมีในที่ใด7นะฮะ เนาะ นี่ก็มี7 9บน9ล่างแล้วก็มา7 9บน9ล่างก็มา7 7 5 7 4 7 8ที่ใกล้เคียงกับใน75 74 78ก็จะเป็นในที่ใน73 79เนาะ มีไหมมีซ้ำกันในตรงนี้ไหมไม่ซ้ำ ก็อาจจะออก7งวดก่อนออก97เนี่ยงวดนี้อาจจะออก79ก็ได้นะอาจจะสลับเนาะ นะฮะหรืออาจจะเป็น67หรือ65นะ เพราะว่านะครับเคยออกอยู่เหมือนกันนะครับหวยลาวเนี่ยนะครับล่าสุดอาจจะออก67นี่มันอาจจะพลิกกลับหัวมาในงวดนี้แล้วก็65ก็ได้เหมือนหวยไทย ก็ไม่แน่นะระวังไว้แล้วกันนะอาจจะมาออกก็ได้นะในงวดนี้หวยไทยเนาะ และนี่ก็เป็นในสถิติที่ออกในที่ในล่างนะครับสถิติในล่างก่อนหน้านี้ ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับสูตรก็ได้เนาะนะฮะ ในตำแหน่งตรงนี้ 4940 809ในตำแหน่งตรงนี้ก็มาเลขเด่นอยู่เนาะ เนี่ย847นะครั้งก่อนก็49มา9 804มา4มาล่างเนาะ908มาล่าง 389มาบนนะ ติดเด่น8 4 7ไว้ด้วยนะครับเนาะเด่น8เด่น4แล้วก็เด่น7ไว้ด้วยในล่าสุดนะครับหรืออ่ะเนี่ยมาแน่ๆแหละ7เนาะนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกันในวันนี้แล้วกันนะฮะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะใครถูกกันบ้างสำหรับในงวดที่แล้วนะครับเนาะอ่ะก็ยินดีด้วยเด้อนะครับท่านไหนที่ถูกนะท่านไหนที่โชคดีนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับอ่ะใครที่ถูกหวยโชคดีก็อาจจะแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆนะมาทำบุญกับโรงพยาบาลนี่นะครับเนาะนี่เลยนะก็สแกนเข้าไปนะครับคนละเล็กคนละน้อยแล้วกันนะทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้นะครับโชคดีแล้วกันนะขอให้บุญผลบุญครั้งนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีถูกหวยลาวในวันพุธนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ